บอย บี บี
มืดไปก็ค่อยๆหมุนเพิ่มเลย
มึงเห็นอะไร
หมุนหมุนหมุนตรงเนี้ยหมุนตรงเนี้ย
มึงเห็นอะไรกันวะ
สวัสดีทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับนะครับสวัสดีหนึ่งร้อยกว่าท่านนะครับ ขอให้เป็นหนึ่งร้อยกว่าแชร์นะครับ นี่ทุกคน ทุกคนเห็นตรงนู้นปะ ที่มันจะเป็นแสงอยู่ตรงนู้นนะ อ่ะเดี๋ยวผมปิดไฟนะ เห็นปะ มันมีเหมือนคนเดินผ่านเว้ยแบบคานลุกลุกลุกเว้ยเนี่ยตรงนั้นน่ะเห็นปะ เห็นไฟปะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ เมื่อกี้อะไรเรา
มึงเจออะไรกันวะ ถามหน่อยดิ
ตอนแรกครับผมเห็นเหมือนผู้หญิง
เออ
ผู้หญิงมัดผม
เออ
เออ
แล้ว
เฮ้ยคุยอะไรกันอะ ใคร
ใครวะ
เสียงคนคุยกันได้ยินปะได้ยินปะ
ได้ยินกูอะไม่ยิน ใครวะ
ได้ยินปะได้ยินปะได้ยินฟังดิ ใครอะ อืม
ใคร ใครเดินวะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมมหาปุกกูจะปลุกวิญญาณทุกดวง โอมมหาปุกกูจะปลุกผีไตโหงผีไตห่า โอมมหาปุกกูจะปลุก ผีเจ้าที่ผีเจ้าทางโอมมหาปุกกูจะปลุกผีเด็กผีผู้หญิง โอมมหาปุกกูจะปลุก ดวงวิญญาณทุกดวงที่อยู่ณที่แห่งนี้ ถ้าพวกมึงยังอยู่ ออกมา เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ได้ยินปะได้ยินปะ
อะไรวะ
ไม่รู้ กูอยากเจอ พวกกูอยากสัมผัส พวกกูอยากลองดี มึงออกมาดิ
เหี้ยใครวะ
เดินไปดูดิเดินไปดูดิเดินไปดูดิ เดินไปดูดิเดินไปดูดิ
ทำไมไฟมันเป็นสีส้ม ที่ปรับไฟสีส้ม
ใครวะ
ใช่ใช่พี่ตก
เฮ้ย
พี่ตอนตอนพี่พี่ปลุกพี่เรียกปลุกอะ
เฮ้ยเดี๋ยว ตะกี้เสียงเสียงเสียงไอ้นี่ชัดเลยว่ะบี
ได้ยินได้ยินเลยเป็นเสียง ชัดเลย
เสียงอะไร
ไปแล้วนะไหวนะ
โอ้ย
มึงดูแลน้องนะ
จิบจิบ
มึงดูแลน้องดีๆนะ
อุ้ย
ได้ยินปะ
หึ
กูไปแล้ว
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ ผู้หญิง
ไม่มีประวัติแหละ
ไม่รู้อ่ะ ลองวอถามดิ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีผู้หญิงอยู่นะบีมันมีผู้หญิงอยู่คนนึงนะ
เฮ้ยเฮีย
ไม่รู้ว่าจรหรือผียังไม่รู้เลย
มีผู้หญิงอยู่คนนึงไม่รู้ว่าจอหรือผี
อ้าว
จอหรือผีจอนจอนอะไรวะ
คนจรไงเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไม ทำไมมันกุ๊กกักกุ๊กกักตลอดเลยวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  พี่พี่ ทำไมมัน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 กุกกักกุกกักเต็มเลย
เฮ้ยบี
นั่นแหละนั่นแหละใน TikTok ก็โดนใน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
TikTok ก็โดนแบบนี้
เฮ้ย
แต่แม่งมันมันยืนอยู่ตรงกระจกนะแต่มันหายวูบไปเลยอ่ะตอนที่รอมเดินเข้ามา มีหัวนะบีมัน
เสียง
เฮ้ย
ไม่มีหัวนะ
บี
ฮะ
ทำไมเสียงมัน แปลกๆวะ เนี่ย เฮ้ย มึงใครวะ
พี่สาว
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ย พี่ ผีหรือคน ผีบอกผีเด้อ
หืม
ฮะ
บีพูดผิดเปล่า
ผีบอกผีนะ
บี
เขียนไม่จริงนี่หว่า
เฮ้ย
เขียนไม่จริงอย่ามาหลอก
บี เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
น่าจะอะไรร่วงลงมาจากข้างบน
อะไรวะ
ไม่รู้ ช่างมันเถอะ
ฮึ
อุ้ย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  ปีอะไรเขย่า
อะไรมันเขย่าวะคานเหรอ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ เย้มจริงเหรอ
เฮียนจริงวะวะ เออ เออ กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับผม
อะไรอะไรวะ
กดกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ตรงไหนวะที่เขาเห็นกันอะ
ไม่รู้ว่ะเห็นเขาบอกตรงไหนวะตรงห้องไหนไม่รู้ว่ะ
ห้องไหนวะพี่
นะไม่ได้ยินเอาใหม่
ห้อง ดี
ห้องไหน
ของของเราจะไปซ้าย
ขวามือห้องขวามือ
จะไปซ้ายไปขวาก่อนวะ
เฮ้ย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 มันมีเสียงตรงนี้ว่ะต่อหน้าเลย
อะไรอ่ะ
ต่อหน้าเลย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย อืม อืม อืมอืมอืมขวามือ
ขวามือใช่ไหมขวามือทางไหนวะ
ทางนี้
ทางนี้เหรอใช่ เฮ้ย บี เสียงใครวะ
พี่สาว พี่
พี่สาวเหรอ พี่สาว ออกมาสิจ๊ะเนี่ยเก่งอีกกู ไอเวน
พี่
ตรงไหนวะขวาตรงนี้เหรอหรือยังไงตรงนี้ใช่ไหม
พี่ทำไมมันมีคราบ
เห็นตรงกระจกอะมันหายวับไปเลยนะบีมันมันมันหายวับไปเลยนะตอนที่ไอ้หลอมันเดินเข้ามากับไอ้โอ๊กอะ
กระจกนี้เหรอ
ตรงกระจกบานนั้นอะ
กระจกอันนี้มั้ง
มันหายไปเลยนะ
นี่ไงบี
ใช่จากกระจกอันเนี้ย
บานนี้บานนี้เนี่ย ใช่ใช่ไหม บานนี้เออ
ใช่
บานนี้บานนี้เออนั่นแหละ
พี่ พี่พี่
อืมอืม อืม
อะไร
เฮ้ย บี
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
เนี่ย
สวัสดีปีใหม่นะครับนะสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะครับนะใครที่ไม่ได้กลับบ้านนะครับนะอยู่บ้านนะ ก็ ดูพวกเราได้นะครับนะขอคนหนึ่งแชร์นะครับนะของขวัญปีใหม่นะ
โอ้ยพูดมากเว้ย
ขอคนละหนึ่งแชร์ครับผมทุกคนคนละหนึ่งคนละหนึ่งแชร์นะครับตรงหน้าต่างวะ
ที่มันมัน มันมี มันมีคราบน้ำเหลือง มันมันมีว้ายเหี้ย
เฮ้ยเฮีย อะไรวะ อะไรอ่ะ
ประตูเนี้ยพี่ เนี่ยประตูเนี้ย ใคร เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะบี
ไม่เห็นเหมือนเลยตรงหน้าต่างเมื่อกี้ เฮ้ยพี่พี่พี่เมื่อกี้ในกล้องเห็นอะไรตรงหน้าต่างปะ
เออ เออเห็นมี เห็นเขาบอกว่ามีเสื้อขาวอยู่ตรงหน้าต่างเออ เนี่ยเขาพิมพ์มาก็เต็มเลย
เสื้อขาวเขาบอกมีเสื้อขาวบี
ใช่
หน้าต่างหน้าต่าง
เสื้อขาวตรงหน้าต่าง ตรงหน้าต่างนี่อ่ะ ตรงหน้าต่างใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่เมื่อกี้เหมือนมีเลย เหมือนเห็น
เฮ้ยหรือว่าเฮ้ยหรือว่า
แวบแวบ
เฮ้ย บี
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยลงทางนี้เรา นี่ห้องอะไร
ไม่รู้อ่ะ
นู่นนะห้องอะไร
ไอ้ บอย มันมีอะไรขาวๆผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยบอย
ก็นี่แหละผมไม่รู้
นี่
บี
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยเฮ้ย
คนวิ่ง
ใครวิ่ง
ใคร
เฮ้ย
ใครวิ่งอ่ะ
มีปะ
ไม่มีใครวะ ฮะ บี
อะไร
พูดอะไรอ่ะ
ไม่ได้พูด
ซีแชร์หน่อยนะครับนะ เอฟ ซี แชร์หน่อยนะครับนะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เดินอ้อม เดินอ้อมไปดูมันอ้อมตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ
เฮียเดินไม่ถูกเลยว่ะเฮียเดินไปเดินไม่ถูกอ่ะไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
ตกใจ เสียงอะไรแห่เมื่อกี้วะ
เอ่อลองไปตามทางลองดูลองดูลองดูตามทางดูดี
อะไร
ไปบีลองไปตามทางดูดิ
โอ้ โห
ทางไหน
ชุดขาวเนี่ยดีชุดขาวเขายังพิมพ์กันไม่หยุดเลย
กูหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ไหนมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงไหนวะ ตรงหน้าต่างนี่เหรอซ้าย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 มือ ซ้าย
โอ้
ซ้ายมือซ้ายมือตรงนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยบีบี
อะไร
บี
อะไร อะไรพี่
ตะกี้พี่ตาฝาดแล้ววะ
อะไร
ตะกี้เห็นมี ชุดขาวยืนอยู่นี่ อยู่นี่
ตรงไหน
เออนั่นแหละ
นี่เหรอ
เออ เฮ้ย
เนี่ยตรงกระจกนั่นแหละตรงกระจกนั่นแหละใน TikTok ก็เจอ
ไม่มี ไม่มี
เฮ้ย
ไม่เห็นไม่มีนะจะยืนยังไงก่อน
เฮ้ยบีตะกี้พี่เห็นว่ะ ชุดขาวอ่ะขาวมันแขนสั้นอ่ะ งั้นบี
ฮะ
งั้นเดี๋ยวเราลองเดินไปนู่นไหม
เขาบอกเดินผ่านเว้ย เขาบอกเดินผ่าน
เออกูไม่เห็นมาเดินดิ
ไป
ไม่เห็นไง โอ้โห
ทางนี้เฮ้ยโอ้โห ทางนี้มันอ้อมได้ด้วยเหรอวะ
โอ้ย
เฮ้ย
ใจ
เสียงมาจากไหนวะ นี่ตอนแรกพี่เห็นตรงนี้ นี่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  ตรงบานนี้เลย เออ
พี่พี่อะไรข้างหลังพี่
เฮ้ย
ข้างหลังพี่อะไร
ข้างหลังอะไรวะ
เมื่อกี้เสียงอะไรร่วงตรงนี้ไม่รู้อ่ะ
ไหนอะ
เออ
เสียงอะไรร่วงวะ ชุดขาวเฮ้ย เฮ้ยบีเสียงใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงคน
ไอ้เหี้ยเสียงคนชัดเลย
วิ่งลองด้วยบีระวังระวังระวัง วิ่งระวังด้วย
ตอนนี้ เสียงคนชัดมากเลยอะ เสียงคนพูดแล้วก็หัวเราะหัวเราะอะแล้วก็บอกว่าวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอะไรก็ไม่รู้อะเสียงใครก็ไม่รู้อะ
เฮ้ย เดี๋ยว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 ตะกี้เสียงตะกี้เสียงคน ตะกี้เสียงคนชัดเลยคนมันคุยแบบ เฮ้ยตุ้ยยิกอะไรไม่รู้อ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบีใจเย็นใจเย็นไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
บี
อะไร
อย่าทิ้งพี่ดิ อย่าทิ้งพี่ดิ
ไม่ไหว ไม่เคยมานะ
เออพี่เองก็ไม่เคยมาว่ะ
เฮียต้องเดิน
ข้างหลังเหรอ ข้างหลัง
เฮ้ยเสียงใครวะ
หลังไหนวะ
มันมีเสียงบอกเดินเข้ามาดิเดินเข้ามาดิเดินเข้ามาดิ
เข้ามาเข้ามาเงี้ยเหรอ
เดินเข้ามาดิ ได้ยินอย่างเงี้ย โอ๊ย
เฮ้ย บี
ไม่มีเสียง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เดินเข้ามาสิ
อู้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮีย
เฮ้ยพี่ อุ้ย พี่พี่
ชัดชัดชัดในไลฟ์ไม่เห็น
ไอ้เฮีย เฮ้ย
เลยเห็นป่ะเมื่อกี้
ลม ลมเหรอ
ไม่เห็นคนยืน
คาไลฟ์เลยเห็นคาไลฟ์เลย
ลมเหรอวะ
ไม่ใช่ประตูหมายถึงว่าเห็นคนยืนไหม
เฮ้ย เห็น
ลางๆอ่ะมันเป็นโปร่งแสงอ่ะ
เห็น เออ เฮีย อะไรอะไรเนี่ย
เฮ้ย พี่
มีคนเห็นมีคนเห็นมีคนเห็นเดินบี
พี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย บี ใช่เหรอวะ
ใช่
ใช่
เนี่ย
ไหม ยืนตรงนั้นเลยใช่ไหม
แม่งจางหายไปเลย
เอาไงดีวะบี
เฮียจางหายต่อหน้าเลย
ใช่คนแล้ว ไม่ใช่คนแล้วบีไม่ใช่คนแล้ว
มาเหอะมาเหอะ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ทำไรอ่ะ
ใครทำอะไรวะ เสียงอะไรตุ๊ก
เฮ้ย
ใครอ่ะ
อะไรเออเมื่อกี้ เสียง
เฮ้ย
พี่เสียงคนชัดมากเลยตอนเนี้ยมีเสียงผู้หญิงด้วยพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หึ
โหพี่
ทางไหนวะบี
อะไรวะเนี่ย เฮีย
เฮ้ย เฮ้ย เสียงตลอดเลยว่ะ
มึงเงียบทำไมเนี่ย
เนี่ย เฮ้ย
บอกให้เข้ามาดิ
เฮ้ย เสียงใครทุบเลยวะ
เฮ้ย
แป๊บแป๊บ
เฮ้ย บี
อะไร
งั้นบีรออยู่นี่ก่อน บีรออยู่แค่นี้นะ
เออเออเออ
บี
อะไร
อย่าเพิ่งทิ้งพี่ไปไหนนะ
ก็อยู่นี่ไง
มีใครอยู่ปะวะ ตรงนี้มัน ห้องน้ำ บี
อะไร
อยู่ไหน
เอาก็พี่บอกให้พี่ยืนรอตรงนี้
โอ้ไปยืนรอไปยืนรอสักไกลเลย
ก็พี่บอกว่ายืนรอตรงนี้ยืนรอตรงนี้ ให้ยืนรอตรงนู้นแล้วไว้ อะไร บอย
กูข้อง
บอย
กูข้องใจตรงเนี้ย ไฟเหรอเดี๋ยว
ไหวไหม
เดี๋ยวนะทุกคน ไหวอยู่
นี่นี่ลองเข้ามา
เสียงใครวะ
อะไรตะบอย
เฮ้ยไฟใครอ่ะ
ไฟพี่แหละ
ไฟเรา
เฮ้ย
ไฟพี่แหละไฟ
ไฟเราอย่าบอย
ไฟบี
ไม่พี่
เฮ้ย
อะไร เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮีย
อะไร
ไอ้สัตว์เอ้ย เฮียเฮีย
เห็นปะ
เฮีย
อะไรเห็นปะ
ไอ้เฮีย อุ้ย
ทำไมมันวิ่งเหมือนปูเลยวะ
ไอ้เฮียทำไมเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมัน
เฮ้ยมันซอยข้างอะ
มันวิ่งทำไมมันวิ่งแบบเอียงอ่ะ
ปุ๊บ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 ไอ้เหี้ยเหมือนปูเลย
เออ ไอ้เฮีย
ไหวไหมพี่ ไหวไหม
บีไหวไหมเปล่า
ไม่ไหว
งั้นเรียกไอ้รอมมาพี่
เฮ้ยลองเข้ามาเสริม
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยเดี๋ยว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 
ลิลิวอวอลิรอมา วอลิรอมา
พี่เธอ
ฮะ
ลง ไม่ลงเดี๋ยวก็ตก
เฮ้ยหุยทุกคน ขนลุกเลยกู เชี่ยเฮ้ยทำไมมันเดินเฉียงเฉียงเหมือนปู
ก็ใช่อ่ะ
ล้อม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  ไอ้บอยตั้งหลักนี่ก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอตั้งหลักแป๊บนึงเดี๋ยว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 
เอ๊ะวิ่งเหมือนปู
ไอ้เหี้ยเหมือนปูเลยวิ่งแบบข้างๆแบบ โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เนี่ย อุ้ย
เนี่ย นี่จะบอกมันเดินอยู่บนหลังคานะ
อืม
ใช่เหรอ
เออ เสียงบนหลังคามากกว่า
ไม่มี
คนขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์หน่อยนะยอดแชร์น้อยมากเลยนะครับนะแชร์ให้ทีนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะ ไอ้บอย
น่ะ
อุ้ย
พี่
ล้อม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 มาหน่อยเว้ยล้อม
ลองเว้ยลองเว้ย
ไม่ไหวเว้ย
ถ้าคนบอกคนเด้อครับ ล้อม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 ล้อม ล้อมเว้ย เนี่ย
ไปมันรวมเลย ไปมันรวมเลยไปมันรวมเลย
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อที่มัดรวมครับผม
ฮะ
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่มัดรวมนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า เพราะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันไอ้นี่หรือเปล่าไม่รู้ว่าคนหรือว่า นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่มัดรวมนะครับผมเดี๋ยวเรา
คนแน่นอน
ไปต่อกันที่มัดรวมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันว่าตกลงเป็นคนหรือผีนะครับผม แต่ว่าตะกี้เห็นชัดเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่มัดรวม